ซึ่งในวันนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเปิดโครงการ Prime Minister Cup Street Soccer นะคะโดยจะจัดการแข่งขันขึ้นทั่วประเทศ เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนให้เวลาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะห่างไกลยาเสพติด ซึ่งรายการนี้มีเงินรางวัลทั้งหมดถึง 17 ล้านบาทค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี เปิดตัวโครงการ Prime Minister Cup Street Soccer นะคะฟุตบอล 5 คนไทยต้านยาเสพติด ที่สนามเทพหัสดินกรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดโดยสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับกระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงสาธารณสุข และธนาคารออมสิน เพื่อส่งเสริมเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดด้วยการเล่นกีฬา และออกกำลังกายผ่านฟุตบอล เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนซึ่งถือเป็นทรัพยากรหลักของชาติ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชน และประเทศให้มีสุขภาพดีขึ้น มีความรักความสามัคคี มีสปิริตนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านโยบายการต่อต้านยาเสพติดถือเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลได้มีการติดตามและสานต่อการดำเนินงานในการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจัดแข่งขันฟุตบอล Prime Minister Street Soccer Cup ครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยต่อต้านยาเสพติด ซึ่งรัฐบาลมีการทำควบคู่กันไปทั้งการปราบปรามป้องกัน และการบำบัดผู้ติดยาเสพติด อย่างไรก็ตามอยากให้มีการจัดกิจกรรมลักษณะเช่นนี้ในทุกพื้นที่ทุกอำเภอและทุกจังหวัด เพราะนอกจากจะเป็นการส่งเสริมด้วยสุขภาพแล้ว ยังสร้างความสามัคคีอีกด้วยค่ะ
ยกสมาคม ดังนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาสานต่อในเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องทำคู่ขนานกันทั้ง3ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านของการปราบปราม ด้านของการดึงผู้เสพมาบำบัดเพื่อให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป ขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นสิ่งที่คู่ควรในการที่จะทำในเรื่องของการแก้ไขและต่อต้านยาเสพติดที่ดีที่สุดที่เรามองก็คือกีฬา เพราะว่ากีฬานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะใช้เวลาว่างได้อย่างเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ก่อให้เกิดสุขภาพดีด้วยนะคะ นั้นวันนี้สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคม แล้วก็ประธานผู้จัดและทุกท่าน
2 ทีม
สำหรับทีมที่มาร่วมแข่งขันนัดพิเศษในวันนี้นะคะประกอบด้วยทีมของคณะรัฐมนตรี นักธุรกิจสื่อมวลชนและดารานักแสดง โดยทีมคณะรัฐมนตรีมีนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นกัปตันทีม ขณะที่ลูกทีมประกอบด้วยนายกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งลงแข่งขันกับทีมนักธุรกิจ โดยมีคนแสดงเดินทางมานั่งเชียร์นับพันคนนะคะทั้งนี้การแข่งขันสตรีทซอคเกอร์ 5 คนต้านยาเสพติดจะจัดแข่งขันทั่วประเทศ 375 เขต ชิงเงินรางวัลรวม 17 ล้านบาท ซึ่งจะเปิดรับสมัครที่ทีมรวมแข่งขันนะคะ ไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะ